ออกมา ไอ้
Që, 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 që.
ปลายไร่ปลายนานะพี่น้อง เนาะ
Mune më neve edhe me na qillu e që ashtu diçka apet ma diqyshe këto trima e djali pas ka trishtue.
หมู่บ้าน อยู่น้ำไฮ่น้ำสวน ตาพามาตกปลานะจ๊ะ
Ue. E ti qysh je? Jo ka zonë s'ka kjo vëlla.
พูดมองน้ำขาวๆพี่น้อง
Aslan, a?
ตาไปมองพุ่นจ้ะ
Ata caktun? A thanë caktu e vetë? Po dhe po. A e loje hiq më se muni, a po dhe?
ออกมาปลายไร่ปลายนา หมู่บ้านที่อยู่ตามภูเขาเนาะ จ้ะเนาะ
A po mirë e kje.
บ่ได้อยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
A tha, hajtë se pe ku të kthejna.
ตกอยู่บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกคือบ้านเฮานั่นล่ะ ไปเรื่อยๆเลย ตกปลากันพี่น้อง
Po, në po. Ka më rejtë, lek.
เนาะสิมาเบิ่งเขาเอาเรือลงน้ำพี่น้อง เขาเอาเรือลงน้ำ
A?
เขาพุ่นรถคันพุ่นเขาเอาเรือลง คันนี้เอาลงแล้วแล้วก็อีเอาไปนะพี่น้อง เพราะว่าหน้าซัมเมอร์เขาเอาเรือมาล่องแม่น้ำพี่น้อง เริ่มเอาไปมันก็อีติดเครื่องได้บัดนี้พี่น้อง เอาไปกลางๆน้ำมันก็อีติดเครื่อง เริ่มได้แล้วพี่น้อง 2-3 ตัวแล้ว ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง นั่งอยู่ตั้งนาน ปลาไม่กินเหยื่อเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง นั่งอยู่ตั้งนาน ปลาก็ไม่กินเหยื่อเลย 2 ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่มีวี่แววว่าจะตอดเหยื่อ ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนา อ้ายอย่ามาพะวง ยังบ่มีวี่แววพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่กินเอากินเอา มื้อนี้เงียบ เออ ข้อยลืมไปว่ามื้อนี้วันพระ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ ลืมไป ข้อยก็ลืมไปว่ามื้อนี้วันพระ คุณตาได้ปลาอีกแล้ว ได้สามตัวแล้วพี่น้อง คุณตาปลากินเบ็ดอีกแล้ว Come on, come on ว่าซั่น เร็วๆ แน่ว่าซั่น โอ้ go, go, come, come ว่า titta, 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 titta อู้ย
What you like? You give me fishing or
โอเค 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 Big ปลา ได้ปลาแล้วพี่น้อง ได้ปลาแล้ว คุณตาได้ fish อีกแล้ว คุณตาได้ปลาอีกแล้ว ว้าว Big fish.
Where you have this?
เด้อ เด้อ บ่คำใด
What you like? Okay, take and do you. Because I cannot.
Vänta. Vänta, vänta. ตาใต้ตีนเหยียบไว้เลยพี่น้อง ออกมาตันตกปลาเนาะจ้ะ ตามนั่นท้องทุ่ง ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ ห้วยอันเดียวนี่แหละจ้ะ มันก็ไปทั่ว ของทั่วพื้นที่ของประเทศสวีเดนแล้วจ้ะ ห้วยน้ำจืดเนี่ยจ้ะ เพราะว่าตุ๊กตามักออกมาท่งนา ท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาอยู่แบบชาวไร่ชาวนาแบบเฮาเนาะจ้ะ เขาก็ปลูกหญ้าขายนะพี่น้อง ปลูกหญ้าขาย ตอนนี้เขาไถออกแล้วเนาะจ้ะ รอให้มันตากแห้ง เพื่อว่าให้มันแห้งดีๆ เวลาเขามัดใส่ก้อหรือว่าใส่ถุงยางขาวๆ แล้วบ่ต้องขึ้นราเนาะจ้ะ บ่ต้องให้มันมีราเนาะ ถ้ามีราแล้วงัวควายไปกินแล้วมันป่วยเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ประเทศสวีเดนหรือว่าเขตยุโรปเนาะจ้ะ สังเกตแล้วอยู่ เขาแม่น้ำของเขาเนาะจ้ะ ฤดูนี้เนาะ ฤดูร้อนเขาอีมักใช้เรือเป็นพาหนะเนาะจ้ะ แล้วก็เที่ยวไปหั้นไปนี่เนาะจ้ะ เพราะว่าแม่น้ำมันไปได้หลายซอกหลายซอย เขาอีมักแบบว่ามีเรือ บ้านหลังหนึ่งก็ต้องมีเรือหนึ่งคันเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้หน้าร้อนเขาอีเอาใช้เรือเป็นพาหนะ แล้วก็ตกเบ็ดหรือว่าเที่ยวกันเนาะจ้ะเนาะ ใช้เรือเป็นพาหนะเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือหลายๆ ลำรวมกันเนาะจ้ะ หม่องที่ตุ๊กตาถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ ตุ๊กตาเคยมานี่บ่อยจ้ะ มาประจำ มาตกปลาอยู่ช่วงนี้ประจำเนาะจ้ะ ห่างจากบ้านตุ๊กตาประมาณ 25 โลเนาะจ้ะ แม่น้ำสายเดียวนี่แหละจ้ะ เลี้ยงคนทั้งประเทศสวีเดนเนาะจ้ะ ตุ๊กตาบอกว่าให้คุณตาตกเบ็ดเบิ่งเบ็ดให้แหน่เด้อ ตุ๊กตามา โอ้ คุณตานั่งอยู่พู้นจ้ะ ข้างบ้านนั่น พู้นหลังคาแดงๆ พุ้นจ้ะ ตุ๊กตาย่างมา ย่างหาเก็บบรรยากาศ ฝากแฟนคลับ หรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งช่องตุ๊กตาบ้าบินเนาะจ้ะ ตุ๊กตาก็เก็บบรรยากาศ ตุ๊กตาก็อีมักมาถ่ายเอาบรรยากาศบ้านหลังนี้สองรอบสามรอบ ลมมันนี่แฮงจักหน่อยนะพี่น้อง รถเกี่ยวหญ้าอยู่พู้นพี่น้อง ใส่มันสิกลับแล้วมั้ง มันเกี่ยวแล้วแล้ว เสียดายตุกมาบ่ทันพี่น้อง ก็คล้ายๆ รถเกี่ยวข้าวบ้านเฮานะ คิดว่านะ ขับเข้ามาใกล้ตลาดเรื่อยๆ เรื่อยๆ ชาวไร่ชาวนาพี่น้อง สวีเดนนะ ก็มีชาวไร่ชาวนาชาวสวนคือกันพี่น้อง เบิ่งๆ มัน กางปีกออกพี่น้อง กางปีกออกแล้วเบิ่งมันอีมาตัดหม่องนี้เด้อพี่น้อง นี่ มาบ่ สิมาบ่นี่ บ่มาแม่นบ่ มาหรือบ่มา ถ้ามาสิได้จอดถ่านะ มันก็หมุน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  เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง มันก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน เขาคือรถเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ ใบพัดมัน มันสิมาบ่น้อ ถ้ามาก็มา มาปั่นเอานี่ใกล้ๆ นี่ มาบ่ หรือบ่มา มาตัดเอาแม่ ตัดหม่องที่เจ้าตัดบ่แล้วนี่ ข้อยสิได้ถ่ายรูป เออ มาพี่น้องมา ผู้บ่าวหรือผู้สาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้บ่าว เออ มันอันท่อนหญ้าเข้าหากันพี่น้อง รถท่อนหญ้าเข้าหากัน มันท่อนหญ้าเข้าหากัน มันท่อนหญ้าพี่น้อง มันท่อนหญ้า เออว่ะ โอ้ย เอาไปใส่เมืองไทยจักคันนะ เป็นหยังแบบนี้อะ มันถอนหญ้าพี่น้อง มันถอนหญ้า ถอนหญ้าหากัน ถอนหญ้าเป็นคูเป็นคูเลยพี่น้อง ตอนแรกมันแปนแล้วเป๊กอยู่ อันนี้มันถอนหญ้า มันกวาดหญ้าเข้าหากัน <laughs> โอ้ย ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดงานผู้เดียว จ้างผู้เดียว คนตกงานเบิดแล้ว สวีเดน มิน่าล่ะ มันถึงตกงานกันเยอะแยะ ใส่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซอยนี่ โอ้ จักแม่นเจ้า จักแม่นพวกเจ้าอันประหยัดทรัพยากรคักเนาะ บุคลากรการทำงานคักเนาะพวกเจ้า แล้วแม้ข่อยหางานยากก็ย้อนพวกเจ้ามีเครื่องแบบนี้แล้วเนาะ โอ้ ข่อยมีเครื่องแบบนี้ เอาไปเกี่ยวข้าวบ้านเฮาพี่น้อง มันถอนหญ้ารวมกัน เห็นบ่ ทีแรกมันบ่ได้เป็นคูเด้ บัดนี้มันถอนกันเป็นคูพี่น้อง ไปแล้ว แป๊บเดียวเองพี่น้องเอ้ย ตั้งหลายไร่ มันนาบักอย่างกว้างเลย นามันถอนข้าวอะ ประมาณ 5-6 เมตรนะพี่น้อง ความกว้างของมันที่มันกวาดเอาอะ 8 เมตรได้พี่น้อง 8 หรือ 10 เมตรอะ โอ้ จัดไปพี่น้อง โอเคพี่น้อง เอามาฝาก เอามาต้อนพี่น้องเด้อ คลิปนี้ มามื้อนี้ข้าวก่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ตุ๊กตาว่าเขาอีปล่อยให้หญ้าแห้ง มันบ่ปล่อยเด้พี่น้อง พอตุ๊กตากลับบ้าน มื้อนี้มาอีก เอามันก่อเสร็จแล้วเว้ย เก็บหญ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตุ๊กตาก็มาตกปลาหม่องเก่าหั่นล่ะ ก่อเต็มพี่น้อง ได้หลายบาทเติบของเขาอยู่เด้เนาะ เฮาก็บ่รู้หรอกว่าราคาเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ รอบๆ บริเวณเนาะจ้ะ ตกปลา ตาก็นั่งอยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัว เมื่อวานนี้ได้สามสี่ตัว ตุ๊กก็จัดการหมก ฉันนั่งตกปลา อยู่ริมตลิ่ง ต้นผือพี่น้องเอ้ย จันทบูรที่เห็นนั่น คิดฮอดอยู่บ้าน แม่เพิ่นมักมักต้นอันนี้นะ ต้นเห็ดสาดเห็ดเสื่อนะพี่น้อง จันทบูรบ่บ้านเฮาเอิ้นนะ หลายหลายพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ ท่อนิ้วโป้ตีนนี่ล่ะ
Oh, you go inside.
พี่น้อง หลังจากที่นั่งมา 3-4 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี่ล่ะ ได้เป้าใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือตุ๊กตาอยู่ นี่กับใหญ่พี่น้อง 3-4 ฝ่ามือได้อยู่นี่ ตัวบักใหญ่ ตุ๊กตาว่าสิเฮ็ดส้ม ปลาส้ม เฮ็ดจั่งใดเนาะ ตุ๊กตาคือสิเฮ็ดเป็น ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นค่อยสิไปใหม่ ไปหม่องเก่านี่ล่ะ จอบลอย พี่น้องเอ้ย อุ๋งต้มยำพี่น้อง เฮ็ดน้ำเปรี้ยวๆ ซด เสร็จแล้วปลาพี่น้อง